ครับวันนี้จะมาแนะนำเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนน้ำยาล้างไตใช้งานอย่างไร เครื่องชั่งสปริงแบบแขวนน้ำยาล้างไต ชั่งได้สูงสุด 5 กิโลกรัม ค่าละเอียดขีดละ 100 กรัม เป็นระบบสปริงแบบแขวน ทรงกระบอก ปลายด้านบน เป็นห่วงกลม ปลายด้านล่างเป็นตะขอ อ่านค่าน้ำหนักได้จาก ขีดด้านข้าง ของตัวเครื่อง ครับขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ สนใจติดต่อได้ที่ B-MED Shop สาขา ทั่วประเทศครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม B-MED Channel ด้วยนะครับ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใสมีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน